สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวบางวันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox โดรนกันนะคะ เราสั่งโดรนมานะ เป็นโดรนตัวเล็กค่ะ รุ่น E58 นะคะ เราได้มาจากแอปสีส้มนะ ในราคาไม่ถึง 600 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า จะดีไหม จะใช้งานได้หรือเปล่านะ นี่นะคะ เปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ว้าว ใส่กระเป๋ามาด้วยนะ เล็กมาก ไม่ได้มีบุบสลายอะไรก็ปกตินะคะ ไม่ได้มีบับเบิ้ลห่อมา คือมาแบบนี้เลยนะคะ เปิดมาภายในเนาะ มาแบบนี้เลยค่ะ มาแล้วก็จะเจอแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องกางไหมอ่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะใส่แบตเตอรี่ข้างในนะ นี่ค่ะ แกะตรงนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ก็ดึงออกมาได้เลย เดี๋ยวลองนะคะ เสียบกลับคืนไปที่เดิม เบาๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้อง ตัวกล้องนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นใบพัด ใบพัด2 ซ้ายขวา แล้วก็มีตรงนี้อีก อ๋อ ใบพัดมี4ค่ะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านบน ด้านล่างมีใบพัด4เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นชุด control ค่ะ ชุด control ก็จะมีแบบนี้มา นี่ค่ะ อันนี้กดยังไงเอ่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ใช้ต่อกับโทรศัพท์บางบริเวณนี้เนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นจอยสติ๊กที่ใช้ control โดรนของเรานะ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน บิน ก็น่าจะเป็นปิดเปิดค่ะ แล้วก็ขึ้นลง ขึ้นลงเหมือนกัน ซ้ายขวา หมุนได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้างล่างนี่ก็เดาว่าน่าจะเป็น ฐาน ไม่มีน็อตมานะ เขาบอก open หมุนไปทางนี้ แต่ว่า ไม่ต้องขัดนะ หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ อ่ะ โอเค อันนี้ไว้ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คู่มือก็มีสายชาร์จมานะคะ มีสายชาร์จ มีใบพัดมาให้สำรองนะ อ๋อ มีที่ไขมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็น่าจะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือวิธีการใช้งานก็มีมาประมาณนี้เลยค่ะ ภาษาจีนทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่น่าจะอ่านออก <laughs> เนี่ยค่ะ คร่าวๆเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ก็มีรูปภาพประกอบนะคะ น่าจะพอแบบเดาๆได้นะว่าตรงไหนใช้งานยังไงอะค่ะ ไม่น่าจะยากนะ ตัวเล็กๆน่าจะเล่นในบ้านได้ค่ะ ลองฝึกในบ้านได้ เดี๋ยวเรามารีวิววิธีการใช้งานกันอีกทีนึงนะคะ ก็ unbox กันไปเท่านี้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เติมนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ถ่าน AA ใส่ถ่าน AA 1.5 โวลต์ 3 ก้อนนะคะ ตรงที่เป็นรีโมทอะค่ะ นี่ในใบเอกสารที่เขาให้มาค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดเอาแอปพลิเคชันดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำการ install แอปพลิเคชัน แล้วก็เขาจะมีวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการติดตั้งตึ๊ดๆๆให้เราอะค่ะ ต้องมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi กัน ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ตอนแรกก็งงๆอยู่ค่ะ คิดว่า เอ้ย เราจะเอาแอปที่ไหน อ๋อ สุดท้ายเขามีวิธีการมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ แบตเตอรี่ที่เราถอดออกมาก็เอามาชาร์จแบตไว้นะคะ ตอนนี้ไฟสีแดงยังขึ้นอยู่ก็เดี๋ยวรอสักพักนึงเนาะ ให้ ไฟน่าจะเป็นไฟเขียวนะคะ ถ้าชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป install ลงกันที่ตัวโดรนกันนะคะ